โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในโปรเจกต์แขนกลคนแปรธาตุกันต่อสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงนักเล่นแร่แปรธาตุที่เก่งที่สุดในเหล่ามนุษย์นะฮะ ในอดีตเขาเคยเป็นทาสหมายเลข 23 ในเมื่อบอกมาขนาดนี้ทุกคนคงจะร้องอ๋อกันแล้วนะฮะ เขาคนนั้นก็คือแวนโฮเอ็มไฮและก็ถือว่าเขาเนี่ยเป็นตัวละครสำคัญในเรื่อง คือไม่มีเขาเนี่ยคือแพ้แน่ๆ และเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทรงพลังมากคนหนึ่งในเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ ถ้าใครได้ฟังจาก part ของท่านพ่อไปแล้ว ผมก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายย้อนอดีตของเขาอะไรมากมายนักนะฮะเพราะว่าตรงจุดๆนี้เนี่ยผมเล่าผสมกันมาแล้ว ดังนั้นผมก็จะขอสรุปสั้นๆ ให้กับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังใหม่ก็แล้วกัน แต่ถ้าหากใครอยากจะฟังละเอียดก็ไปฟังใน part ของท่านพ่อได้ เขาเคยเป็นทาสสมัยตั้งแต่เซอร์เซสยังไม่ล่มสลาย จนกระทั่งคนแคระในขวดแก้วหรือว่าท่านพ่อนะฮะวางแผนทำให้ทุกคนในเซอร์เซสกลายเป็นศิลานักปราชญ์ไป ส่วนตัวของโฮเอ็มไฮมนะฮะจึงกลายเป็นศิลาที่มีวิญญาณอยู่ในตัวกว่า 500,000 ดวง หลังจากแยกทางกับท่านพ่อโฮเอ็มไฮมนะฮะก็เลยล่อนเล่ไปทางทิศตะวันออก ระหว่างนั้นตัวเขาก็ได้ทำการพูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกับวิญญาณทุกดวงที่อยู่ในตัวเขา เขาล้มลงด้วยความเหนื่อยล้านะฮะจนคนพาเขาไปยังฉิง และก็ทำให้เขาได้อยู่ที่นั่น สอนคนที่นั่นจนบรรลุวิชาเหลียงตันนะฮะและได้ชื่อว่าเป็นนักปราชญ์แห่งตะวันตก แต่เขาไม่ได้ปักหลักอยู่ที่นั่นนานนะฮะ และก็ยังคงเดินทางต่อเพื่อทำความเข้าใจโลกนี้ ท้ายที่สุดแล้วนะฮะ หลังจากที่คุยไปคุยมาไม่รู้เหมือนกันว่าคุยท่าไหนนะฮะ เขาสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็เป็นเพื่อนกับวิญญาณทุกดวง 536,329 ดวงภายในตัว ทุกคนกลายเป็นเพื่อนของเขาที่คอยสนับสนุนนะฮะ เขาเดินทางมาจนถึงอาเมทิส และได้ปักหลักอยู่ที่ลีเซมโบในช่วงราวๆปี 1860 ซึ่งตอนนั้นพินาโกะยังสาวอยู่เลยนะฮะ และทั้งคู่ก็ได้เป็นเพื่อนกันในที่สุด หลายปีต่อมาพินาโกะได้แนะนำให้โฮเอ็มฮามนะฮะรู้จักสาว ซึ่งนั่นก็คือทริชาเอลลิก เพราะเห็นว่าเพื่อนยังโสดอยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จะปล่อยให้เพื่อนโสดต่อไปไม่ได้โฮเอ็มฮามเห็นปุ๊บก็เกิดอาการรักทันที หลังจากลังเลอยู่บ้าง แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็แต่งงานกันในปี 1899 และได้มีลูกกัน 2 คนนั่นก็คือเอ็ดเวิร์ดและก็อัลฟรอนเซ่แต่เพราะว่าตัวเขาไม่แก่ไม่ตาย มันก็เลยทำให้เขาเป็นกังวลอย่างมากว่า อาจจะต้องมองดูลูกเมียเนี่ยตายไปซะก่อนเขา เพราะว่าเขาเองก็อยากจะแก่ตายไปด้วย ทริชาก็เลยเรียกเขามาถ่ายรูป เพราะว่าไม่อยากจะให้เขาเนี่ยทำตัวเหินห่างกับครอบครัว และก็ประณามตัวเองว่าเป็นปีศาจ รู้หรือเปล่านะฮะว่าเขาเนี่ยถึงขนาดไม่กล้าจะแตะต้องลูกตัวเองเลยกลัวว่าลูกตัวเองเนี่ยจะติดคำสาปกลายเป็นแบบเขา ทีนี้พอจะถ่ายรูปบอกให้ยิ้มหน่อย ไม่รู้ว่ายิ้มอีท่าไหนมันทำไมมันยิ้มได้ขมขื่นแบบนี้โฮเอ็มฮามนะฮะเลยพยายามที่จะหาทางทำให้ตัวเองกลับมาเป็นคนธรรมดาอีกครั้งหนึ่งให้ได้ ในระหว่างที่ทำการค้นคว้าเขากลับค้นพบความจริงที่น่าสะพรึงกลัวเข้า นั่นก็คือประเทศอาเมทิสแห่งนี้จะกลายเป็นอีกประเทศหนึ่งที่จะมีจุดจบแบบเดียวกันกับเซอร์เซสด้วยฝีมือของท่านพ่อโฮเอ็มฮามนะก็เลยตัดสินใจที่จะบอกลาลูกเมียออกมาขัดขวางแผนการนี้ในปี 1904 โฮเอ็มไฮม์นะฮะออกเดินทางไปตามที่ต่างๆเป็นเวลากว่า 10 ปี เพื่อที่จะทำการหว่านเหล่าสหายของเขานะฮะตามจุดต่างๆของประเทศ แต่เป็นเพราะว่าไม่ได้กลับบ้านนานกว่า 10 ปี หารู้ไหมว่าภรรยาของเขาเนี่ยได้ป่วยตายไปแล้ว และก็เลยทำให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนประนามเขาจนไม่เรียกว่าพ่อเลย เอ็ดถือว่าการที่โฮเอ็มไฮม์ไม่อยู่นะฮะคือความผิดที่ทำให้แม่ตาย หลังจากออกมาช่วยแล้วก็สนับสนุนลูกชายทั้งสองเป็นพักๆนะฮะในที่สุดโฮเอ็มไฮม์เนี่ยก็ได้กลับมาเจอเพื่อนเก่าอย่างท่านพ่อ ทั้งคู่ได้ปะทะกันนะฮะแต่โฮเอ็มไฮม์เนี่ยก็ได้พ่ายแพ้ และก็โดนท่านพ่อจับไว้ในตัว แม้ว่าพวกเอสที่ตามมาทีหลังจะพยายามต่อสู้แล้วนะฮะแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากทำให้ท่านพ่อนะฮะสามารถที่จะแปลงวิญญาณทุกคนในประเทศมาไว้ในตัวได้สำเร็จ โชคดีที่เหล่าสหายที่โฮเอ็มไฮม์หว่านไว้มานานปี รอแผนเคาน์เตอร์อยู่นะฮะจากเงาของสุริยุปราคาก่อให้เกิดวงแหวนเวทที่จะปลดปล่อยวิญญาณทุกดวงกลับไปหาร่างต้น และก็ทำให้ท่านพ่อไม่มีวิญญาณมากพอที่จะกักขังพระเจ้าไว้ในตัวร่างก็เลยแทบจะระเบิด หลังจากช่วยพวกเอสต่อสู้กับท่านพ่อจนชนะนะฮะโฮเอ็มไฮม์ก็ได้กลับไปที่รีเซมโบเพื่อเยี่ยมหลุมศพภรรยาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เขาจะสิ้นใจตายไปพร้อมกับรอยยิ้ม เพราะว่าไม่เหลือวิญญาณในตัวเขาที่จะพยุงชีพได้อีกต่อไป ในด้านนิสัยนะฮะโฮเอ็มไฮม์เนี่ยจัดได้ว่าเป็นคนที่ซื่อๆแต่ว่าฉลาดล้ำแล้วก็เป็นอัจฉริยะมาก สามารถที่จะเรียนภาษาและก็การเล่นแร่แปรธาตุจากท่านพ่อได้อย่างรวดเร็ว เขาเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น และก็มักจะแก้ปัญหาด้วยปัญญามากกว่าใช้กำลัง แต่บางทีเขาก็ดูต๊องๆอยู่บ้างจนน่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครสายฮามากในเรื่องนี้ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่เขาจะขังไพรพร้อมกับเอานะฮะไพรเนี่ยสามารถที่จะใช้เงาเส้นหนึ่งนะฮะยืดออกมาจนเกือบจะจู่โจมโดนเขาละแม้ว่าจะเหมือนว่าเก๊กเท่เพราะว่าเหมือนมั่นใจมากเลยว่าไอ้เงาเนี่ยมันจะต้องมาไม่ถึงแน่นอนนะแต่ภายในใจเนี่ยเขาคิดว่าไอ้ชิบหายกูเกือบโดนแทงซะแล้วไหมล่ะแม้ในความเป็นพ่อนะฮะเขาจะจัดได้ว่าเป็นพ่อที่ค่อนข้างที่จะห่วยแตกไปบ้างอยู่ เข้าใจว่าต้องกู้ประเทศ แต่การหายหน้าหายตาไป 10 ปีเลยเนี่ยโดยไม่แม้แต่จะแวะกลับมาทักทายบ้างสักวัน2วัน มันก็ดูจะเกินไปหน่อยนะฮะนั่นก็เลยทำให้เอ็ดโกรธมากจนไม่อยากจะเรียกว่าพ่อเลยนะฮะนับจากนั้นเป็นต้นมาสำหรับด้านพลังนะฮะโฮเอ็มไฮม์จัดได้ว่าเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่มีความรู้มากที่สุดแล้วสำหรับมนุษย์นะฮะเนื่องจากว่าอยู่มาเกือบ 500 ปี ศึกษาศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุมาอย่างยาวนาน แถมร่างกายของเขาก็ยังเป็นศิลานักปราชญ์ด้วยทำให้ฟื้นตัวได้เหมือนกับเหล่าโฮมูนครูสและสามารถใช้การเล่นแร่แปรธาตุได้ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาวงแหวนเวทหรือแม้แต่การประสานมือเลยเช่นท่านพ่อ แต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือวิญญาณทั้ง 536,329 ดวงในตัวเขานะฮะต่างเป็นเพื่อนที่คอยยินดีร่วมแรงร่วมใจกันช่วยต่อสู้ โฮเอมฮามจึงสามารถจดจำได้ทั้งชื่อและก็เป้าหมายของวิญญาณในกายทุกดวงได้เลยซึ่งแตกต่างจากเหล่าดวงวิญญาณของท่านพ่อที่จะมีแต่อาการคลุ้มคลั่งและก็หลงลืมตัวตนนั่นทำให้พลังในตัวศิลาของโฮเอมฮามนะฮะมีประสิทธิภาพยิ่งกว่าศิลาใดๆในปริมาณที่เท่ากันขนาดท่านพ่อในตอนนั้นมีปริมาณวิญญาณถึง50ล้านกลับไม่สามารถที่จะฝ่าการป้องกันของโฮเอมฮามที่มีวิญญาณ500,000ได้หรือจะให้ผมสรุปง่ายๆเลยก็คือเนื่องจากว่าวิญญาณทุกดวงในตัวเขาเนี่ยมันสงบแล้วแล้วก็เป็นเพื่อนเขาเขายินดีร่วมแรงร่วมใจมันก็เลยทำให้แม้ว่าปริมาณจะน้อยกว่าแต่คุณภาพมันสูงกว่านะฮะจนได้รับคำชมจากอีกฝ่ายเลยทีเดียวนอกจากนี้โฮเอมฮามนะฮะยังเชี่ยวชาญในศาสตร์แห่งการรักษาเข้าใจถึงอนาโตมีและก็อวัยวะร่างกายของมนุษย์ดีมากเขาสามารถเยียวยาอิซึมิด้วยการจัดเรียงอวัยวะภายในทำให้ระบบไหลเวียนเลือดของเธอดียิ่งขึ้นก็สมแล้วละฮะที่เป็นคนไปสอนคนในประเทศฉิงให้ใช้ศาสตร์แห่งการรักษาได้ถ้าหากถามความคิดเห็นของผมที่มีต่อเขาแล้วก็ความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงครั้งเดียวของเขาเลยก็คือการทิ้งลูกเมียไปและนั่นก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมเอ็ดกับอัลกลายเป็นเสามนุษย์ถึง2ต้นเลยนะฮะและก็ท่านพ่อสามารถนำไปใช้งานได้หากเอ็ดกับอัลไม่กลายเป็นเสามนุษย์นะฮะท่านพ่อก็อาจจะยังไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้เพราะว่าขาดเสามนุษย์ถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวเท่านั้นไม่พอนะฮะทริชาก็คงจะไม่ต้องตายเพราะว่ายังไงซะโฮเอมฮามก็เก่งในด้านการรักษาอยู่แล้วและการอยู่คอยสนับสนุนพวกเอ็ดกับอัลนะฮะก็จะทำให้เอ็ดกับอัลเนี่ยเก่งการเล่นแร่แปรธาตุอาจจะไปอีกแขนงหนึ่งแบบเหลียงตันเลยก็ได้แต่ถ้าเป็นแบบนั้นชื่อเรื่องก็คงจะไม่ใช่แขนกลคนแปรธาตุเป็นแน่รวมๆแล้วนะฮะโฮเอมฮามเนี่ยจึงเป็นตัวละคร support ที่สำคัญมากสำคัญขนาดที่ว่าถ้าหากว่าไม่มีเขาเนี่ยคือคนทั้งเรื่องตายกันหมดแน่นอนเพราะว่าจะไม่มีใครสามารถปราบท่านพ่อร่างเทพได้แน่นอนเรียกได้ว่าความอดทนและวางแผนอย่างยาวนานของเขาพาทุกคนไปสู่ชัยชนะได้ในท้ายที่สุดจริงๆและทำให้เขาน่าจะเป็นพระเอกของเรื่องได้ด้วยซ้ำนะฮะแต่คนที่ถ่อมตัวอย่างโฮเอมฮามเนี่ยก็ไม่อยากจะได้บทพระเอกสักเท่าไหร่เป็นแน่ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับโฮเอมไฮม์ของเราในวันนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ